สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่หน้าตู้พักนะครับ ไม่ต้องสืบนะว่าทำไมผมอยู่หน้าตู้พัก เพราะผมได้ปลาใหม่มาอีกแล้วไงล่ะ นะครับ โอเค วันนี้ผมได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยว ไปกันทีละตัวแล้วกันนะครับเอาเป็นตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ แอ็กซ์โตนะครับปลานิบูนีออนนะ ไม่รู้ว่าแอ็กซ์โตหมดหรือเปล่านะครับ แต่ตอนที่ไปส่องมาก็ แอสโตก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าจะเป็นบูนีออนหรือ บูแอ็กโซนะครับผมเพราะผมอยากได้ทั้งสองเลยนะ ที่กะไว้ นะครับ10ตัวนะครับร้านลุงทองเป็นตำได้ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่อันนี้ไฮไลท์เลย สิ่งที่ผมอยากได้แต่น่าเสียดายนิดนึงนะครับร้านเขาเหลือตัวเดียว ผมไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่โอ้โห นี่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นปลาบู orange fin นะครับ ตัวเล็กโอ้ตัว รู้งี้นะ ตัวใหญ่ครั้งที่แล้วที่ผมได้ติดมาจากถุง rainbow ตัวใหญ่นะ คือน่าเสียดายโคตรๆเลยนะ ผมเลี้ยงไม่รอดเนี่ยนะครับ ก็เลยเอาตัวเล็กมา แก้แค้นนะครับเผื่อตัวเล็กจะเลี้ยงรอดนะครับ ตัวใหญ่มันจะเลี้ยงยากกว่าตัวเล็กไง นะครับ แล้วก็ในตู้นี้จะมี rainbow ตัวหนึ่งนะ อันนี้เอามา ขุนนะครับ ให้มันอ้วนหน่อย นะครับ แต่พันธุ์สุดท้ายนะครับผมจะไม่ใช่ปลาบูนะครับ นี่เลย ซักเกอร์ L201 นะครับผมเป็นซักเกอร์ไซส์กลางแล้วกันนะครับ แต่สวยมากนะครับ สวยยันคีบอะทุกคนเห็นไหม นี่เดี๋ยวลงตู้ให้ดูจะชัดกว่านี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลงแอ็กโซก่อนแล้วกัน ผมอยากเห็นแอ็กโซอะ เฮ้ยเดี๋ยวลงนี่ก่อนนะทุกคนลงไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับอยากเห็นไอ้ตัวนี้เหมือนกัน นะครับ มันจะมี2ตัวนะที่ผมเลือกมา ตอนแรกผมดูไม่รู้นะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย ผมเลยแบบ search หา Google <laughs> ที่ร้าน ลุงทองเลยนะ ตัวนี้ตกตัวละ300นะครับ ไปตามกันได้ ผมไป search มาเขาบอกว่าตัวผู้จะเรียวๆ ตัวเมียจะกลมๆนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า ถ้าใครเป็นกูรูก็บอกผมหน่อยนะครับ นี่โอ้โหสั่นดิกๆเลยนะรีบลงรีบลง โอ้โห สวยจัดจ้าด ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบซักเกอร์มากเลยนะ แต่ไม่เคยเลี้ยงซักเกอร์ได้ดีเลยครับ เลี้ยงกับไอ้ตู้ปลาลำธารปลาบูนั่นแหละเลี้ยงได้ดีมากๆด้วยนะครับแล้วโตใหญ่มากๆโตไวมากๆด้วย ผมเลยไม่เป็นไรเราไม่มีตู้ซักเกอร์เดียวๆแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปจริงจังทีหลัง นะครับ เรามีตู้เลี้ยงรวมที่ปลาซักเกอร์เลี้ยงดีๆอยู่แล้วเราก็ไม่เป็นไรเติมสักหน่อย ส่วนตัวนี้นะครับนี่ ที่ผมบอกว่าเป็นตัวกลมๆหน่อย ที่คิดว่าเป็นตัวเมียนะครับ โอ้ยโอ้โหไปถึงเกาะเลยเว้ย นะครับ นี่ เห็นไหมตัวนี้จะออกแนวเรียวๆตัวนี้จะออกกลมๆหน่อยเหมือน short body หน่อยๆเลยนะครับ แอบเป็นห่วงนิดนึงนะว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า นะที่จริงแล้ว สมควรเอามาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายท้องให้มันได้ ล้างลำไส้นะครับผม เดี๋ยวมาลงต่อเป็น orange fin แล้วกันตัวเดียวนะครับ บู orange fin ผมได้ร้านมาตัวละ250เลยครับ แพง <laughs> แพงอ่ะตังค์ไม่ค่อยจะมีนะแต่ก็ขอบคุณผู้ที่อุดหนุนไฟผมนะครับที่ผมซื้อปลาได้ก็ทุกคนนี่แหละนะครับงั้นผมไม่มีเติมแล้วก็ไม่มีมาทดลองเลี้ยงกันให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนี่ orange fin นะครับ orange fin เขาจะเป็นบ้างๆอย่างนี้เลยนะตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับเสียดายนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไร มันกว่าจะโตเหมือนกันนะเอาจริงแต่ orange fin มัน ค่อนข้างที่จะหายากอะในความเขียนผมนะแต่เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวผมก็ซื้อมาอีก ครับให้มันเป็นคู่นี่ครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ค่อนข้างที่จะอ้วนปุกลุกเลย นะครับเอาจริงนะผมยัง ไม่มั่นใจนะมัน orange fin หรือเปล่าเพราะมันเป็นบางๆนะครับ น่าจะ orange fin แหละทุกคน ไม่รู้ มันเป็นบ้างๆอย่างเงี้ยทุกคนมันคือสายพันธุ์อะไรวะมันคือ orange fin จริงๆใช่ไหม ทุกคนมาช่วยบอกผมหน่อยนะ เนี่ยหรือมันเอ็กซ์โตธรรมดาวะเอ็กซ์โตไม่ลายอย่างงี้นะ มาถึงก็ได้ตัวใหญ่เลยเว้ย เนี่ยผมได้มา250น่าจะ orange fin แหละนะครับติดครีบส้ม หัวก็มีจุดๆด้านคอนะ orange fin แหละ ปกติชอบเห็นมีหัวจุดๆที่หัวนะแต่ตัวนี้เป็นที่คอเฉยเลย เห็นไหม orange fin แหละจุดๆนะครับ ครับเดี๋ยวมาลง Exto เลยนะครับบูนีออนหวังว่าจะเป็น Exto เยอะๆหน่อยละกัน ผมสักเอาเลือกมาตัวใหญ่เลยนะ3ตัว ลงมาเลย3ตัว เห็น Exto 1แล้ว Exto 2อ่ะหายไปแล้ว3นะครับ4 5 Exto ส่วนมากร้านนี้ร้านลุงทองเขาจะเริ่มคัด Exto มาแล้วนะ โอ้โหลงปุ๊บมันก็หน้าฟ้ามาเลยนะพวกนี้ โอ้โห orange fin หากินแล้วอะ ผมซูมกล้องออกหน่อยนะ โทษทีลืม วันนั้นเงียบเลยเว้ย พวก L เพิ่มตัวหนึ่งนะครับ น่าจะ Exto ล้วนนะ เพราะว่าเขาคัดมาแล้ว คนคัดที่ตาดีมากเลย เป็นเรื่องนะทุกคนผม จับปลาก่อน ได้ตัวนึงนะตัวนี้อ้วนมากอ้วนตับเลย ครับนี้โอ้ตัวนี้สีดี นะครับ สีดีเนาะ อุ้ย orange fin นี่สีดีแล้วอะตัวเล็กไม่น่าจะรุ่งกว่านะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเอามาขุนเอาผมจะให้แบบ boost การโตมันเลย มีเคล็ดลับในการทำให้ปลาโตไวอยู่ <laughs> มาละ โอ้อันนี้ก็เอ็กโซนะครับ น่ารักดีไหม นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูกันนะว่าเป็นไงบ้าง หมดละทั้งหมด10 12 33หน่วยนะครับแล้วก็รวมปลาอยู่นี้มา4หน่วย นี่โอ้โหตัวนี้มันบวมมากเลยมันจะเป็นอะไรวะ มันเป็นอึมันเป็นอึ่งเลยวะ เคี่ยวหน่อยดิ ไม่ดิ้นเลยเอามาละ ให้มันอยู่ไปก่อนนะครับ หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมาก นี่ เฟียวฟ้าวไหมเดี๋ยวผมถ่ายดูเอาหินออกนะครับเพื่อที่จะถ่ายให้ทุกคนดูว่าทรงเป็นไงบ้างนะครับสำหรับตู้นี้
นี่
ถุงนี้นะครับมันเป็นเอ็กซ์โตล้วนทุกคนไม่จำเป็นต้องลุ้นเลยนะเพราะว่าร้าน ลุงทองเขาคัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ไอพวก L201 ก็ปกติดีนะครับ แต่ตะกี้เห็นไอ orange fin นี่แข็งแรงมากเลย นะครับ นี่พวกแอสโซนะอุ้ยหน้าฟ้านะตัวนี้ แอสโซมีบางตัวที่หน้าฟ้ามากนะครับ อยากได้หน้าฟ้าตัวดำอ่ะ <laughs> หายากยากนะทุกคนผมบอกเลย ครับ ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับ ตอนแรกไม่ออกหรอก ออกยากนะครับ นี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะหน้าฟ้าตัวดำ นี่เห็นไหม ถ้าเป็นตัวออกแนวดำๆทองๆหน่อยนะครับ มันจะมีบางตัวที่แบบเทาๆนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบตัวดำๆเลยเนี่ย ตัวนี้ผมว่าตัวดำ นะครับ อุ้ยตัวนี้ตาแดงมาเลย ทรงเนี้ยจะตัวดำนะครับ ทรงเนี้ยตัวมันดำอยู่แล้ว แต่ <laughs> ไม่รู้จะดำขึ้นกว่านี้อีกมั้ยนะครับ ส่วนทรงแบบคล้ายๆแบบนี้เนี่ยครับ ตัวใสๆหน่อยตัวอย่างเงี้ยนะครับจะออกแนวเทาๆหน่อยนะครับ แต่ดีที่หน้าฟ้านะ ผมโคตรชอบหน้าฟ้านะเอ้ยอ้วนตุ๊บเลยนะ พักมาดีมากนะครับ orange fin นี่ก็ดีดามกันนะ แต่ orange fin นี่แอบบุญหงิดนิดนึงนะ มันไม่เหมือนตัวอื่นเนาะตัวอื่นแบบว่างๆเขาก็มีไถตะไคร่กันหน่อย แต่ตัวนี้แม่งเหม่อเลย นะครับ วันนี้แล้วกันทุกคน นะ วันนี้มาสั้นๆ แต่เดี๋ยวผมใส่ยาให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าตู้นี้ผมก็จะใส่ยาไปเลยนะครับ1วัน แล้วก็พักไว้สัก 2-3 วัน แล้วค่อยปล่อยแยกนะ ไม่ได้กักโรคจริงจังอะไรขนาดนั้น แต่แค่ถ่ายยาผมว่าคิดว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าปลามันมาดีอ่ะทุกคนผมพูดตรงนะปลามาดีอ่ะ ปลาแบบอ้วนมานะครับ ไม่ได้แบบหัวโตตัวรีบ มากๆนะ ถ้าเราหัวโตตัวรีบเงี้ย อาจจะต้องพักเพิ่มนะครับผม อาจจะต้องขุนมาหน่อยนะครับ อาจจะทำสร้างตะไคร่ให้มันบึ้มๆอยู่คนเดียวไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นตัวกินเนื้อก็ต้องอัดเนื้อให้มันนะครับ เยอะๆหน่อย ปริมาณเยอะมากกว่าเดิมสักครึ่งโดสเงี้ยนะครับ วางหินเหมือนเดิม จะได้มีที่แอบนะ จะได้เป็นธรรมชาติ นะครับผม ส่วนผมจะใช้ยาเนี่ยเหมือนเดิม ถ่ายท้องมันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตู้เล็กนะครับ เป็นตู้พักผมนะ <laughs> ไอบูนเอ็กโซอะถ้าใครสนใจก็แบ่งกับผมได้นะ ผมมี10ตัวไง ผมก็จะแบ่งสักครึ่งหนึ่งนะครับผมใช้แค่ครึ่งเดียว นะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ผมใส่ยา ผมจะลองเอาปลามาจำหน่ายดูทุกคนสนใจไหม เอามาพักแบบอ้วนๆเงี้ยนะครับ แล้วก็มาจำหน่ายดู ถ้าใครสนใจก็บอกผมได้นะครับ จะได้ ไม่ต้องพักกันให้ผมพักให้ ผมมีตู้พักแล้วก็มียาอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ยาเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ขี้บึมนะครับ แต่ตัวนี้นี่มันวนน้ำนิดหน่อยนะ พวกขี้มันจะกองอยู่แถวนี้ ที่ผมเคยถ่ายให้ดู <laughs> ถ้ารักษาความสะอาดง่ายดีนะครับ เอาจริงนะยานี้ผมยังไม่เคยใช้กับซักเกอร์เลยแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าปลาก้นตู้อย่างปลาบู่ยัง ชิวๆนะครับอุ้ยตัวนี้ทองฟ้ามากเลย ทองฟ้านี้มันกินตะไคร่มาหนักๆนะเนี่ย ครับพวกปลาบู่ทองฟ้า ซักเกอร์201วันตุบ ไอตัวนี้เหมือน short body เลยแต่ไม่ช็อตนะครับ แอบเป็นห่วงนะเป็นตัวบวมเองวะ ปกติไหมทุกคนใคร เลี้ยงซักเกอร์201นี่ใครเคยเห็นมันบวมมีไหมไอตัวนี้ยังแบบพอ ไม่บวมนะไอตัวนี้บวมตุ๊บเลยนะผมก็เลยคิดว่ามันตัวเมียตัวผู้หรือเปล่า นะครับผมก็เลยสอยมาเลยนะครับ ตอนแรกแอบกังวลนิดนึง นี่เอาไปกินแล้วโอ้อย่างเงี้ยกินแบบเนี้ย กินแบบเนี้ย ไม่ต้องห่วงทุกคนสบาย ครับถ้าเห็นลงตู้ปุ๊บแล้วเล็มแบบเนี้ย แม่งจบผมบอกเลยว่าโอกาสรอดแบบ 80% นะครับทำยังไงก็ได้ครับให้ทุกคนอ่ะ ให้มันกินแบบเนี้ยทำตู้พักก็ได้หรือเป็นตู้หลักเลยก็ได้นะครับแต่ผมก็แนะนำแหละครับว่าเป็นตู้พักแล้วมาใส่ยาอย่างนี้ตอนเริ่มต้นดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นยาถ่ายท้องหรือว่าเป็นยา พวก จุดขาวก็ได้นะครับใส่ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ ใส่ไว้ไม่ต้องนานนะแบบไม่ต้องทิ้งไว้นะใส่แบบวันเดียวแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้าทำแบบเนี้ย ปัญหาแม่งน้อยมากเลยนะผมบอกเลยแบบแทบจะไม่มีเลยนะครับเราแบบ พักโรคมาเลยนะครับแบบรักษาเลยจะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรครักษาก่อนเลยเหมือนอารมณ์แบบผมไม่รู้ว่ามันได้ผลเปล่าถ้าเป็นอย่างเรานะแบบกินยาพารารอป่วยอ่ะ กินดักรออย่างเงี้ยไปตากฝนแล้วกินยาพารารออะไรอย่างเงี้ยนะ ผมไม่รู้ว่าในวงการแพทย์ใช้ได้ป่ะนะแต่เห็น ผมไม่ได้ใช้นะแต่เห็นแบบคนอื่นเขาแบบใช้กันแล้วแบบได้ผล อารมณ์ประมาณเดียวกันทุกคน เปรียบเทียบให้ดูเฉยนะครับนี่เปรียบเทียบกับปลานะครับผม โอเคผมเดี๋ยวไปก่อนแล้วทุกคนยังไงผมลาไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับเดี๋ยวมาทำ EP คลิป ให้ดูต่อนะครับตอนลงแล้วกันแต่ผมขออวดนิดนึงได้ป่ะอยากอวดอะ ไม่ไหววะ อารมณ์อวดมันอยากมาจริงนะก่อนจะจากลานะนี่ทุกคนตู้เนี้ยผมอะไอตู้ ไอซิโฟดอนล้วนอะมันสวยมากเลยตอนเนี้ยดูดิโหสุดไหมไม่มีขี้ที่พื้นเลยนะเพราะว่าผมใช้ ที่เป่า คลื่นตัวเล็กนะครับผมใช้โคตรดีปาล์มไม่อยากจะติดนะเพราะว่าซี่มันเล็กด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พวกนี้พวกอะไรวะ อันนี้ออนแดงหรือว่า แอนนี่ก็ไม่ได้เห็นเข้าไปติดนะผมตั้งแบบ รูอยู่บนด้วยถ้าสนใจก็ไปตามได้นะผมเหลือแค่2ตัวเองจะใช้จะหมดแล้วไม่ใช่ม้วนหมดพอแล้วใช้เอง ใช้ดีนะครับ3 วัตต์เองนะครับนี่ดู โอ้โห หน้า อยากโม้อันนี้อยากโม้ขอโทษนะ นี่ดูหน้า โอ้โห เข้ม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 นะครับ พี่เข้ามาเข้มเข้ม พี่เขามาด้วยความโกรธนี่เป็นบูนีออนนะครับไม่ใช่เอ็กโซนะโอ้โหเข้มๆเหมือนกันเข้มทุกตัวผมบอกเลยเลี้ยงแบบนี้ เข้มปัด ไถเฉยๆยังเข้ม <laughs> โมมากอะโทษโทษโทษนี่ก็มีตัวนี้ก็แดงๆเลยนะครับนีออนแดง นะครับผม นี่ก็เป็นเจ้าไอ้นี่นีออนนะครับไม่ใช่เอ็กโซนะนีออน เขียวๆเหมือนกันนะครับโอ้โหหน้าสวยมากเลย ดูรูติโอ้โหเขียวเข้มๆ <laughs> เวอร์มากนะโอ้โหตัวนี้นี่บั้งนี่แบบดูหน้าดิอันนี้ไม่เขียวแล้วครับอันนี้เขียวจนฟ้าไปเลยนะครับ ถ้าเขียวมากๆมันก็จะเป็นฟ้าไปเลยนะครับ นี่ครับส่วนตะไคร่นะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับดูดิ มันขึ้นจนเป็นแบบ หนาตับเลยนะครับผมเปิดไฟ S3 Pro นะ24 นิ้วถ้าตู้เตี้ยๆสักไม่ถึง30 เซนอ่ะมันใช้ได้ดีมากเลยนะ S3 Pro อ่ะนะครับสัก2ดวงนะครับ ใช้โคตรดีเลยผมบอกเลยว่าใช้ ดีมากๆใน ราคานี้แล้วก็ในกำลังไฟแค่13 วัตต์2ตัวนะครับ คือกำลังไฟน้อยน้อยแต่แบบ มันใช้ได้จริงอ่ะจริงๆนะพูดจริงๆคือมันใช้ได้จริงอ่ะนะครับแต่ต้องเปิดไฟ24หน่อยนะ มันแล้วมันจะมาไวมากนะครับเปิดแค่สัก10 ชั่วโมงก็ได้ นะครับก็ธรรมดาหลังจากเขียวๆแล้วก็สัก10 ชั่วโมงถ้าเราอยากเร่งเขียวมากๆนะครับ ก็เปิดไปเลยนะครับ24 ชั่วโมงนะครับสักหลอดหนึ่งก็ได้นะครับ ดูไอหินก้อนนี้นี่แบบ ใครขอซื้อก็ไม่ขายอ่ะ <laughs> แม่งเขียวมากอ่ะเขียวแบบ เขียวแป๊ดอ่ะเขียวแสดอ่ะนะครับมันเขียวเหมือน blue green เลยนะแต่มันไม่ใช่นะทุกคน ถ้าใช่ blue green มันปานิปาไม่เล็มกินแล้วนะครับ แต่ก้อนนี้แบบ สวยจริง ดูดิ เฮียผมไปดีกว่าโมกันนี่ <laughs> โทษโทษโทษนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะผมส่วนไอผมอัปเดตนิดนึงนะส่วนไอไฟ เจ้าไฟไอ ตัวเตอร์เย่า80 วัตต์ผมมาใช้กับตู้นี้นะผมอยากลองทำตะไคร่ดูครับสำหรับตู้48ไม่ไหวทำตะไคร่ไม่ไหวจริงๆนะครับ ต้องเป็นแบบ120 วัตต์อย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นตู้48อ่ะหรือว่าตู้36อ่ะอยากทำตะไคร่ดีๆมากๆอ่ะ2ดวงเท่านั้นถ้า24อ่ะไอ้ตัวเนี้ยผมเปิด 50% พอถ้า80 วัตต์เปิด 100% นะครับโอ้โหไม่ไหวนะครับปลาตาแตกพอดีแล้วผมก็จะตาแตกด้วยมันสว่างเกินนะครับ ผมก็จะเปิด 50% ไปนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูตอนที่ตะไคร่ขึ้นเยอะๆนะครับผม ประมาณ นี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับสวัสดีครับหรือปาไปก่อนดีกว่าขอบคุณนะครับ